สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกคนครับ วันนี้เราจะขึ้นเขาภูทอกแต่เช้า อันนี้เดี๋ยว ไหลยาวๆคลิปยาวๆ ไม่มีการตัดต่อนะครับ ยาวๆเลย
เดี๋ยวผมลงให้อาจารย์ในไลน์
นักท่องเที่ยวมาเยอะครับแต่เช้าเลย มาขึ้นเขาภูทอกกัน
เอากองนี้แล้ว เนี่ยเราเราใต้ตรงนี้แล้วต้นมาเราจะใต้ ลงไปลงมาใต้ มาแต่ก็ลงมาใต้ไปตรงนั้นนิดเดียวนี่
ไม่ถ้าเรามีปัญญาไปจากนั้นจากการเรื่องของเรานะ
นี่ทางขึ้นมาจ้ะ
ห้ามละหมา
เดินช้าๆ
เดินช้า ผมอาจจะ
เดินเร็วๆหมดแรงก่อน
ไม่ก็เดินในกลุ่มผู้หญิงยังไงเราก็อาจจะเดินช้าๆไปเรื่อยๆค่ะ ว่ามึงถ่ายรูปกลุ่มนั่นไงกูเลยก็ชวนกูมาก่อน ครูฮัทจะช้าช้าช้า ไปเชิญได้
Slowly.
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 Slowly, slowly. We have time now today.
มันมาจากทางใต้
ตัวใต้เหรอ
ภาคใต้
ภาคใต้โอ้ อันกูเซอร์อัน อันฟ้า
บรรยากาศดีช่วงเช้านะ
ไปกลุ่มนั่นขึ้นไปแล้วมั้งกลุ่มไม่เช้านี่คงพระครับรถดำน้ำจอดข้างหลังของเราอะ
เห็นรถดำจอดอยู่นี่ไหม
เออ ไม่เห็น
<sighs> หมดแรงละ
ไม่ต้องใส่กางเกงยีน มันอึดอัดมันมีเดี๋ยว กล้วยปุ้งก็ไปพร้อมรถนี่แหละ ผูกวีผมมากินข้าวแรงร้านนี้ดีมากเลย กินถั่วใช่ไหม
<sighs>
ไปมากินพง
โอ้ยหอบแล้วเด้อพี่น้องเลย ท่านได้ขึ้น บันไดชั้นแรกเลย
โอ้ยไงชัดเลยค่ะ เป็นความเขา เขาไม่ได้ถึงขั้นแรกเลยใช่ไหม เอาฝั่งนี้ก็ขึ้นได้ใช่ไหมมันมีสองฝั่งใช่ไหม
เห็นทางเดียว
ฝั่งนี้ใช่ไหม
เห็นทางนู้นขึ้นไป ไหนวะล่ะ
One look here before.
แล้วขึ้นไปไหนกันก็ไม่รู้
นี่ เหมือนกัน
I can look from here too. Yeah, you can step here and you can step there.
มีนักท่องเที่ยวจากภาคใต้ มาอีกกลุ่มหนึ่งข้างหลัง
โอ้เวียกันเวียกันเกย์ของเดือนเนี้ย und dann wir können zurück an der Seite เนาะ
อ้าวเราขึ้นไปก่อน
Wir kommen dann los und dann kommen
คลิปนี้ยาวๆเลยครับ กล้องอีสันเนี่ยเด้อพี่น้องเลย ยอดเขาภูทอก วันนี้เราจะพิชิต ยอดภูเขาทอกให้ได้ ขึ้นไปให้ฮอดยอดพูนะ พี่น้องเอ้ย
Können wir wirklich hier mehr Wasser oder nicht?
ไป
Maybe I pull. But then I cannot close my.
คง
ฮะ
ให้กูใส่น้ำในขวดนึง ชุดหนักไหม
เลือกแต่
พวก
เห็นไหม
เออ โอเค
ไป นะ ตามมา บันได ชั้นที่หนึ่งครับ บรรยากาศ เดินขึ้นภูเขาภูทอก ทางขึ้นน่ะกว้างอยู่นะ ทางขึ้นอยู่ประมาณสองเมตรได้ ได้ทางขึ้น ถ้าไหนเราเหนื่อยก็เดินเหนื่อยก็หยุด
เบียร์พุ่งไปข้างขวาก่อนนะพุ่งเดินข้างขวามันเป็นแดดไงช่วงเช้า ขากลับมาเขาก็เดินซ้าย
บันไดหนทาง ขึ้น
เอาพาเสร็จมาไหมกันนะคุณเนาะ
ยอดภูทอก ชมบรรยากาศวิวทิวทัศน์ เฮ้ย โอ้ในยอดภู ไปกันยาวๆเลยครับคลิปนี้ ให้ภาพบรรยายเลย
Yes, I step more second ดูมันไม่สบาย
ภาพบรรยากาศโดยรอบ
Why?
Yeah.
Yes, wrong step
So,
I
so. First,
first
first floor
first floor
finished.
finish.
Now comes the second floor.
Yeah, second floor
ชั้นที่หนึ่งผ่านพ้น ต่อไปเข้าสู่ ชั้นที่สองครับ ชั้นที่สอง ทั้งหมดมีเจ็ดชั้น
เดินไม่ขึ้นบ้าน
จะยินเสียงหอบนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
โอ้มันก็ไม่ชันมันก็ไม่ชัน
บรรยากาศ
อันกระเฮิดอันเน่าเป็นฟลาฟอง
ไปชั้นที่สอง อืม ก็ไปเขาหินสามวานี่ยูวีถอยแท้ เห็นเขาแล้ว
เดี๋ยวจะพูดไปได้บุญ พงหัดจะสาเว้นเกเขาสามวา
สามวาน
คันคันนี้อีกสางเดียวแอร์คันบัดดู
I know that what uh, second with my feet and I can walk.
รักกัน
Yeah.
โอ้ย ไตร คอมไกลไตร
Ja, guck mal.
ถ้าย้อนมาขึ้นเขาไหวแล้ว
มันอยากโอ้ยมันใจธรรมะจะตายนะ
ถ้าเราเมื่อพ่อนี่ไปว่าเป็นล่ะ
มันใจธรรมะจะตาย มันไม่ได้ชันชันแบบดิ่งเลยพงมัน
ถ้าเป็นผักเป็นผักนะ
เออมันทำทำดีมากถ้าคนแก่ก็จะขึ้นได้จริง
ถ้าจะเขียนว่าเนี่ยแล้วจัดรถ แล้วขึ้นไม่ได้หรอก
ได้
โอ้ยหอบแล้วพี่น้องเอ้ย เสียงหอบแล้ว แต่จับราวบันไดเดินแล้ว สุดยอด ไอ้กลุ่มนั่นน่ะ ไอ้กลุ่มนึงยังว่าเห็นผ่านเห็น มาแล้ว
No. You can walk to here. Walk to here.
แต่ตอนนี้แดดขึ้นทางนี้เขาไปทางนี้เนาะ
Yeah.
จะได้ไม่ร้อนมาก
Okay.
แดดตัวอยู่ทางนี้ตะวันออก
ใช่แต่เราก็เดินไป
ต้องไปฝั่งนี้
ขากลับมาเขาจะร้อนที่เราไปเนี่ย ใช่ไหม
ชั้นที่สอง ไปขึ้นชั้นที่สามนะครับ
But think better and uh
Now, just in a moment, it's better we walk in the sun.
อืม
When we go back,
ชั้นที่สองผ่านพ้น
then it's very
เข้าสู่ชั้นที่สาม
Then it's better we walk in the shadow back.
อ่า
No? I don't know, is shadow there or not?
เดี๋ยวเดี๋ยว
มือสั่น ขาสั่น
ผมเกทัน
Left side shadow, right side more sun.
มือก็สั่นขาก็สั่นล่ะพี่น้อง
ปากโอ้ เฟียตุนเดิน ซุ่มตุนเดินมาใช่แล้วโอเค ไปเก็บทุก
Step by step.
Step by step พูด
ไป ขั้น ที่สามต่อ
เนี่ยแกก็มีแบบแกทำได้ดีมากเลยเนาะเพราะว่าไม่ไม่จะเป็นที่
อืม
แกคาเมล่าเอาประมาณนี้
เป็นบันไดไม้ที่แข็ง
นะ
กล้องวงจรปิดด้วยเนี่ย กล้องวงจรปิด จุดนี้มีกล้อง วงจรปิดอยู่สองตัวพี่น้อง เราจะไปทางขวาก่อนครับ ทางขวา
โอ้นำพาวาสนาส่ง สิ่งใดที่ลูกเกิดมาลูกที่
ไปทางขวาก่อนครับ โอ้บันไดหินนั่นน่ะ ใครจะเดินขึ้นเขาภูทอกเนี่ยต้อง เตรียมหนึ่ง ร่างกายให้พร้อม
พ่อไปที่รับกาแฟก่อน
เออหอบแล้วพี่น้องเอ้ย ขาสั่นแขนสั่นละ หามกิ่งลงมาได้
เฮ็ดไตรเสีย ไตรนับไม้ไตร
ได้ครึ่งทางแล้ว
ไปครึ่งทางครึ่งสามเหรอ
หามครึ่งทางแล้ว หอบแล้ว
ถ้ามีกล้องสัญญาณทั้งสองตัวทั้งทางแยก
ไปต่อ ต้องไปให้ถึงยอด ไปถึงยอดข้างบน วิวทิวทัศน์ จะสวยงาม โอ้ น้องเอ้ย ฮิป ฮ่า ฮ่า อะเอ๋
นั่งพักกันพง แล้วเราก็จะเดินอ้อมเขา ไม่นั่งพักเหรอนี่มานั่งนี่พงเนี่ย
อันนี้ขึ้นไปชั้นไหนนะ
เขาต้องขึ้นนี่ไปก่อนตัว จะขึ้นไปนี่เหรอขึ้นไปนี่เหรอ
นัดไปนี่อ้อมไปนี่ก่อน
เออ
Yeah, here's good.
นะเป็นน่าเสีย
Here you can look many a good sightseeing.
เบิ่งทางขึ้นพี่น้อง
I believe yesterday it's not possible.
เดี๋ยววิวทางนี้ก่อน
It's very hot. Yesterday we cannot make.
ให้วิวทางนี้ ฮู้พี่น้อง วิวสวยงามมาก โอ้ครับ วิวบรรยากาศยามเช้าเช้า เสียงหอบ ทั้งเสียงหอบเสียงเหนื่อย ฮู้ ทางเดิน
โอ้กันกู
Yeah.
เอาผ้าเสร็จนะนี่นี่นี่ชุดนี้
Yeah, yeah, yeah.
คงจะได้เข้าไปใกล้เขาขึ้นไปด้วย
เบิ่งบรรยากาศครับ มุมไกลๆนู้น
พงมา มาเตะพง พง
You, you can walk to Pung. You must not Pung come to you, you can walk to Pung too.
อ่ะโอเค
ย้อนแสง ทางเนี้ย
Same, same.
โอเค
It's better for, for see the faces.
Come more to here. Ah, mal up place, maybe better.
เอาพาเซนไปเดียนะมัน
Kann ich noch runterfallen.
ถ้าเป็นนี่มันย้อนแสงอะ ไปพี่น้อง พี่น้องเอ้ย ชมวิวให้สวย โอ้เนี่ย
ตอนนี้เราอยู่ชั้นที่สามนะคะ
อันนี้คือวิวชั้นที่สามครับ มอง มองลงไปข้างล่าง โอ้สวยงามมาก เมือง การออกแบบ ทางเดินครับ เดินกว้างครับสะดวกสบายแข็งแรง นี่ครับ
ข้างล่างนี้
เป็นสะพาน เดินอ้อม เดินรอบ
สามชั้นค่ะ
อ่าภู อืม บรรยากาศโดยรอบ สวยงามมาก
In in Mitte. Ja. In Mitte.
นี่จะย้อนแสงหน่อยนึงครับ แสงตะวัน ทิศตะวันออก
โอ้
นี่คือชั้นที่สาม ของ ภูเขาทอก นี่เราเดินอยู่ฝั่งทิศตะวันออก